สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะครับทุกคน ก็ ผมเคยบอกทุกคนว่าถ้าว่างๆจะมา Reaction 4EVE นะครับ ช่วงนี้ก็ว่างแล้วก็เลย จะมาทำโปรเจกต์ 4EVE มาราธอนนะครับทุกคน มีประมาณสิบกว่าเพลงนะครับที่ยังไม่ได้ React นะครับทุกคน เดี๋ยวแต่ว่า ก็อยากให้มันแบบลุ้นๆหน่อยก็เลย ได้ทำได้ทำเป็น เอามาสุ่มนะครับทุกคน เอาเพลงทุกเพลงมาสุ่ม โดย แต่ละ อี พี ก็จะสุ่มมาสองเพลงแล้วก็ Reaction สองเพลงนะครับ มาเรามาเริ่ม อี พี แรกกันเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะได้เพลงอะไรนะครับลุ้นมากโอเคได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งนะครับ งั้นเปิดให้ดูตรงนี้เลย เพลงที่จะได้ Reaction เพลงแรกก็คือ เพลง เพลงข้อยกเว้นนะครับทุกคน เพลงข้อยกเว้น ต่อมา เพลงที่สองของวันนี้นะครับ เพลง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 เบ้าชานะครับทุกคน เพลงข้อยกเว้นกับเพลงเบ้าชานะครับไปะอย่ามัวรอช้านะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อยกเว้นก่อน เดี๋ยวขอหาเพลงแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับทุกคน ขอปรับอะไรนิดหน่อย มา เพลงข้อยกเว้นนะครับ หนึ่ง ขออภัยนะครับในความล่าช้า หนึ่ง สอง สาม
ได้เป็นข้อยกเว้น
เอ้า มันค้าง หนึ่ง สอง สาม
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง
ชอบเพลงนี้มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้แค่เธอได้ลองก็จะเห็น
ชุดก็จะสไตล์ เท่ๆหน่อย โอ้โห น่ากินมาก
ความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter
โอ้โห
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
มันดูล็อกๆเดือดๆนะครับเพลงนี้
ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ
โหตาออม
like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาที่จะให้โอกาส
เอนวี่ ขี้อิจฉา หูพัน
รับรอง you will change your mind แต่อยากขอ
เป็น ความโกรธนะครับ โหอาอายโหชอบท่านี้มากที่นอนอ่ะ
โปรดเธอรอ ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้ง
โหน่ากินมาก เป็น
และอยากขอ
ความตะกละนะครับอาอาย โหฝ้าย
โปรดอย่าเพิ่งไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวังให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ฝ้ายเสียงเท่มากอ่ะ โอ้โหแฮนน่า เขาเรียกอะไร อีโก้
อย่างเธอ
เย่อหยิ่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
วาดไว้ แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
โหพี่ไมค์สวยมาก
'Cause no matter
พี่ไมค์เป็น
โอ้ฉันนั้นรักเธอ
เขาเรียกอะไรราคะเหรอ
ไม่เคยเว้นฉันอาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใครและไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่
โหฝ้าย เป็นความโลภนะครับ
Don't judge the book by the cover อย่ามองภายนอกแล้วก็
ชอบท่อนโจลินมาก
call it over แค่จะได้ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้วไม่ยอมขอ
เกียจคร้านขี้เกียจนะครับ
โปรดเธอรอ
เป็น
ก่อนให้เธอได้ให้โอกาสกันสักครั้งกันสักครั้งและอยากขอและอยากขอ
เจ็ดบาปบาปเจ็ดประการใช่ไหม โหอาอายฉากอาอายน่ากินมากอะ เพลงนี้ชอบทุกคนชอบทุกฉากนะครับ
โปรดอย่าเพิ่ ง
โหชุดขาวก็ดี
ไป รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเธอวาดไว้
ฉันก็เป็นคนคนหนึ่ง
แค่เธอได้ลองมองจะเห็นความจริงที่ฉันเป็น 'Cause no matter
ฉันต้องการความสำเร็จ ฉันเป็นเจ้าของมัน
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
ฉันก็อยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างเนาะ
โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
เวลาพักผ่อนอะไรแบบนี้
ไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
คอนเซปต์ดีมากนะครับ ฉันไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป โอ้โห ดีมากนะครับ เอายังไม่จบยังไม่จบ โห ดีทุกคนอะ จบไปแล้วนะครับกับ เพลงข้อยกเว้น เป็นคอนเซปต์บาปเจ็ดประการใช่ไหมครับ มี ความอิจฉาของตาออม ความตะกละของอาอาย ความโลภของฝ้าย แล้วก็ ราคาของพี่ไม้ ความโกรธของพันธุ์ เกียจค้านของโจดิน แล้วก็ ของแฮนนานี่เขาเรียกอะไรนะ ของแฮนนาเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ลืมได้ไงอ่ะ หาก่อนหาแป๊บนึง อ๋อ อีโก้ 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 อีโก้สูงอะไรแบบนี้เนาะ จบไปแล้วนะครับทุกคน ชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่ ให้ข้อคิดที่ดีมาก ให้กำลังใจที่ดีมาก ดนตรีก็จะสไตล์แบบ ล็อกๆหน่อย มันๆเลย เดือดๆเลยนะครับทุกคน คอนเซ็ปต์ดีมาก เพลงก็ดีมากนะครับ ต่อไปเพลง Boutchya ใช่ไหม เพลง Boutchya เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไซนอ เจอแล้วนะครับ เพลง Boutchya แป๊บนึงนะครับทุกคน ขอเวลาแป๊บนึง เมื่อกี้นี้กดผิด มาเตรียมตัวนะ ขอตั้งค่าแป๊บหนึ่ง โอเคพร้อมแล้วนะครับ เพลง Boutchya ของ โฟร์ อีฟ นะครับ หนึ่ง สอง สาม อะไรอะ บาร์บี้เหรอ แฮนนา โอ้ เอ็ม วี สดใสมาก ขอเปลี่ยนสี ขอเปลี่ยนสีแล้วกัน
I like the feeling of having you around.
โห เสียงแฮนนา
Would always help myself back up when you push me down. Try to forgive it.
ตา ออม
You said you were down,
ทำเล็บเหรอ
but you never get it. You never get it. Well, I still remember how you said you know me now.
โห พี่ไม้
I let your promise like my world.
สีมันทำไมไม่ค่อย
Your promise go now.
แจ่ม
I'm tired of thinking about you. I'm tired of dreaming about you.
เอาสีนี้ แล้วกัน
Don't want all my time just to be
โอ้อาอาย
about, about you,
นี่ชอบท่ามาก อย่างนี้ใช่ไหม
about, about you. Don't want all my time to be about you.
ชอบท่าเต้น เพลงนี้มาก สนุกมาก
About ya. Don't want all my time to be about ya.
โหฝ้าย โจดิน หูหวานมาก
Your best intentions
นี่มีชุดนี้ ด้วย
intend to pretend. You try to act like you won't waste my time again.
กำลังทำผมกำลังจะ แต่งตัวกันใช่
You fuck with me, play with my heart.
โหแรป โจ
Then just say sorry like you're Harry Star. Wasting my time, won't rewind.
นี่ต่อด้วยฝ้าย
Trying to figure out what I'm scared to leave behind. Yeah.
แรปดีมากอะแต่ละ
Well,
คนนี
I still remember how you said I hold you down.
่
I let you promise like my world.
โอ้โห เสียงอาอายโอ้โห
Where's your promise go now? I'm tired of thinking about you.
นี่พี่ไม ้
I'm tired of dreaming about you.
รีดผ้ารีดผ้า
Don't want all my time just to be about ya.
เนี่ยดูท่าเต้นดิ
About ya. Don't want all my time to be about ya.
ทั้ง ดนตรีทั้งเนื้อเพลงดีมากเพลงนี้
About, about ya. Don't want all my time to be about ya. Hope you know what you missed.
นี่ เปลี่ยนชุดแล้ว โอ้โห
Ain't nothing else like this. But time I give up on you making time. But time I block you on I G and I.
เหมือนไป ถ่ายอยู่ที่ญี่ปุ่น เลย
I'm moving on. Too many times I try playing along.
นี่
Block on my phone. You wanna know about me, Mister E V E, and I never hear another thing about ya.
อย่างเท่อะ
Well, I still remember how you said I'd hold you down.
โหแฮนนา โห ชอบ คอสตูมมากชอบชุด
I let you promise like my world.
ชอบชุด นี้มาก
Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya.
มันเหมือน ผสมสไตล์สปอร์ตสปอร์ต
Don't want all my time just to be
แล้วก็ ความอินเตอร์ไปด้วย
about, about ya.
หูพี่ไม้ ชุดพี่ไม้สวยมากเลย
About, about ya.
ดีทุกคนนะครับ
Don't want all my time to be about ya.
นี่
About, about ya. Don't want all my time to be about ya.
ชอบท่าเต้นเพลงนี้ ด้วย
I still remember how you said you know me now. I let your promise like my world. Where's your promise go now? I'm tired of thinking about ya.
โอ้ โหอาอาย
I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be
ไม่รู้จะ ชมใครก่อนนะ ครับ ทุกคนออร่ามาก
about, about ya.
นี่แฮนน่าจบสวยมาก เสียงน่ารักมาก ไม่อยากให้จบเลยนะครับ เพราะว่าเพลินมาก จบไปแล้วกับเพลง Boutchya ของ โฟร์ อีฟ โอ้โห ดีมาก ดีมาก ชอบมาก ทั้งดนตรี ทั้งเสียงร้อง ทั้งเสื้อผ้า ทั้งฉาก ทั้งสี ทั้งอะไรนะครับ มัน มันดีมาก เพอร์เฟกต์มากนะครับ เพลงนี้ ชอบมาก ชอบมาก ก็ ก่อนจากกันไปก็เดี๋ยวมาสุ่มเพลง สองเพลงต่อไปกันเลย เดี๋ยวจะมาทำ อี พี สอง ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาทำ อี พี สอง ต่อมา สุ่มกันเลย เพลงต่อไปก็คือ มา เพลงอะไรอะ เพลงวันแรกของวันที่เหลือนะครับชอบเพลงนี้มาก อีกเพลงหนึ่ง อีกเพลงหนึ่งเพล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 ง ลุ้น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  มา จะได้เพลงอะไรเนาะ อ๋อ Booty Bomb นะครับเป็น สองขั้วสองสไตล์ของ โฟร์อีฟ เลยเพลงหนึ่งจะเป็นเพลงเหมือนกับ เพลงช้าช้า เสียงสูงให้กำลังใจอะไรแบบนี้เนาะอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นเพลง เพลงเร็วเพลงเดือดเลย นะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี สองนะครับเพลงวันแรกของวันที่เหลือแล้วก็ Booty Bomb นะครับทุกคน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมมาดู โฟร์อีฟ Marathon Project ต่อนะครับทุกคนมีประมาณ น่าจะเจ็ด อี พี นะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ